ราคาตกหายไปโคตรเยอะเลยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ กับเจ้า Nissan X-Trail นะครับ ได้รุ่น four wheel drive hybrid เลยนะครับ เป็นปี สองพันสิบหก ของแท้นะครับและที่สำคัญนะครับ คันนี้สีเขียวขี้ม้านะครับ โคตรสวยนะครับ เป็นสี Midnight Jade เลยนะครับ หรือว่าถ้าแปลตรงตัวก็เป็นสีหยกในเวลาเที่ยงคืนนะครับผมเปล่งประกายสวยงามโดดเด่นบนท้องถนนแน่นอนนะครับ ราคาป้ายแดงตกมาโคตรเยอะนะครับ จากป้ายแดงนะครับล้านห้าแสนสี่หมื่นบาทนะครับ วันนี้ผมตั้งเอาไว้นะครับ โคตรถูกนะครับสามแสนแปดหมื่นแปดพันบาทครับ ไฟหน้านะครับเราได้เป็นไฟ projector lens แบบ แอล อี ดี นะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ใสกริ้งเลยแล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ย มันใหม่ มัน modern เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น daytime running lights แบบ แอล อี ดี นะครับผม สวยงามมาก ๆ นะครับ แล้วก็ได้ accent chromium แบบว่าเป็น reflective element เป็นสีน้ำเงินนะครับผมตัดกับโครเมียมตัดกับโลโก้นิสสันตัดกับกระจังหน้าแบบนี้นะครับ สวยมากๆนะ ก็ได้ไฟแบบสีขาวนวลนะครับ ไม่อมเหลืองไม่อมอะไรเลยนะครับ ผมเป็นขาวแบบดูแล้วสบายตามากๆครับ ดูดีมากๆครับผม เจ้า X-Trail คันนี้นะครับ เราได้ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับ เบรกอยู่ทุกสถานการณ์นะครับผม แล้วก็สภาพดอกยางครับยังดีอยู่เลยนะครับ ใครซื้อไปนะครับยังใช้ได้แน่นอนครับ ด้านหลังของเจ้า X-Trail นะไฟท้ายเขาไหลตั้งแต่body ข้างๆ มาถึงด้านหลังนะครับ ดูใหญ่ดูควบคุมพื้นที่ดูสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ได้ฟอนต์ X-Trail แบบนี้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับผมเป็นฟอนต์เอกลักษณ์ของนิสสันเลยครับ แล้วก็ได้ accent เป็นลายเป็นเส้นตรงนี้นะครับ เป็นน้ำเงินเข้มนะครับ ผมให้รู้สึกเลยว่าเป็นระบบไฮบริดของแท้ four wheel drive ระบบชัดเจนนะครับ Pure Drive Hybrid ด้านหลังนะครับ เราได้ท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ผมเป็นระบบ tailgate เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องใช้แรงหรืออะไรครับ เปิดแบบนี้ครับนุ่มๆ นุ่มๆ สบายๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูข้างหลังกันต่อนะครับ กว้างใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเก่าไม่ได้ใช้เลยดีกว่านะครับ เลขไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่ แปดหมื่นสามพัน โลนะครับ ผมอย่างที่เรารู้กันนะครับ ตรงนี้นะครับถอดออกมาได้นะครับ detach ได้ด้วยนะครับ ผมแล้วก็วางของอะไรข้างในได้ด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมใส่ได้เลยนะครับ มีไฟด้านขวาให้ด้วยนะครับ มองเห็นตอนกลางคืนแน่นอนนะครับ แล้วก็พับเบาะคันนี้ง่ายมากนะครับ แค่ดึงนี้พับลงไปเลยนะครับ ผม เขาออกแบบมาให้ทำงานง่ายนะครับเนี่ยครับพับลงไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็เก็บของได้เยอะมากๆนะครับ ดูใหญ่มากๆเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเห็น X-Trail หรือมันลองนั่ง X-Trail นะครับ คันนี้นะครับตอบโจทย์การเก็บของแน่นอนเพราะมันใหญ่มากๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในกันต่อครับว่าน่าใช้ยังไงครับเม็ดอาร์คด้านหลังด้านซ้ายของ X-Trail นะครับผมเดิมๆนะครับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับผมเรารับประกันทุกคันนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเป็นเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในต่อนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับน่าใช้ไงบ้างครับคันนี้ครับเจ้าของเก่ารักษารถมากๆนะครับเขาติดที่กันการกระแทกที่ขอบประตูมาด้วยอย่างนี้เลยนะครับทุกบานนะครับสี่บานเลยนะครับแล้วก็มี reflective element เป็นสีนีออนนะครับให้เห็นตอนคืนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวกันแน่นอนว่าจะมองไม่เห็นรถนะครับผมแล้วก็ คันนี้ครับแผงประตูข้างนะครับเราได้ระบบ ออโต้ที่ตัวคนขับนะครับ driver seat ขึ้นลงได้เลยนะครับผมแล้วก็ได้ accent การตกแต่งเป็นลายคาร์บอนนะครับแล้วก็กระจกพับอัตโนมัติอย่างนี้นะครับพับให้ดูกันเลยนะครับผม ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แล้วก็ได้ฟิล์มของ Lamina ด้วยนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกคุณภาพดีของตลาดประเทศไทยแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวร้อนกันเลยนะครับ แล้วก็เข้ามานั่งข้างในกันแล้วนะฮะ เราได้ตัวเบาะไฟฟ้านะครับผมคู่หน้าเลยนะครับ ที่บ้านคนขับก็ได้นะครับผมหรือจะข้างคนขับก็ได้เหมือนกันนะครับ ปรับได้เลยนะครับ สบายๆเลยนะครับพวงมาลัยสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีการใช้งานหนักแน่นอนนะครับ ได้ทุกอย่างอยู่ครบไม่รั่วไม่ขาดนะครับ ได้โครเมียมตัดดำนะครับ ผมสวยมากๆ ได้ cruise control ด้วยนะครับ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ วี นะครับไฮบริดแล้วนะครับผมไม่กักออปชันเลยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับนุ่มนวลมากนะครับ เจ้า X-Trail คันนี้นะครับ มีปุ่ม Eco มาให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าใครต้องการการประหยัดสูงสุดนะครับ กดใช้งานได้เลยนะครับ มีระบบปิดการถลายนะครับ ปิดเสียงรอบคันนะครับ แล้วก็จะเปิดท้ายจากตรงนี้ก็ได้นะครับ First Impression คันนี้นะผมบอกเลยว่ากริบมากๆนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ไม่มีที่ติเลยดีกว่านะครับ เราได้ระบบ Push Start Start Stop ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ด้านซ้ายของ Steering Wheel นะครับ แล้วก็ได้ตัว Infotainment ตรงกลางนะครับ จอใหญ่ชัดเจนนะครับ มี Navigation built in ให้ควบคุมทุกอย่างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปุ่มไม่มีการขาดการจางหายของตัวปุ่มเลยนะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี สีส้มเนี่ยติดชัดเจนทุกปุ่มนะครับ ตอนกลางคืนมองเห็นตัวจอแน่นอนตัวปุ่มแน่นอนครับ รองรับ ซี ดี ดี วี ดี ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Air Dual Zone นะครับ เป็น เอ ซี นะครับ ปรับได้เลยนะครับ ควบคู่กันได้เลยนะครับเนี่ยครับ ปรับคู่กันได้เลย แล้วก็ตัวเกียร์เป็นระบบ ซี วี ที นะครับ ผมนุ่มนวลของค่ายนิสสันแน่นอน เข้า R แล้วเราได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ได้เป็น Bird's Eye View ข้างบนนะครับ เห็นรอบคันเลย แล้วก็ได้ Line Indicator แดงเหลืองเขียวนะครับ ชัดเจนแล้วก็เห็นตัวรถนะครับ ผมไม่ต้องกลัวว่าจะชนแน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูสภาพเบาะกันต่อเลยนะฮะ โคตรใหม่โคตรสวยนะครับ มีรูระบายอากาศที่หลังที่ก้นให้หมดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแน่นอนว่าจะร้อนนะครับ ขับขี่เมืองไทยเอาอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับโหมดการขับขี่นะครับ two wheel drive four wheel drive auto ได้เลยนะครับ มีโหมดช่วยทางลาดชันลงทางลาดชันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับ ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ในราคาที่โคตรประหยัดนะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ใครอยากได้นะครับ จัดได้เลยนะ ผมไปดูสภาพข้างหลังกันต่อครับ ข้างหลังของเจ้า X-Trail นะครับ กว้างมากๆเลยนะครับผม ใครที่อยากจะซื้อนะครับ ยังลังเลอยู่นะครับ ผมกล้าพูดแล้วว่าคันนี้นั่งสบายมาก กว้างมากนะครับ roomy มากๆ เนี่ยครับ เหลือพื้นที่ legroom เยอะนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ เหลือที่พื้นที่ headroom เยอะมากๆเลยนะครับ เปิดไฟได้นะครับ มีไฟด้านหลังให้ใช้กันสบายๆนะครับใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ได้แอร์หลังสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวร้อนกันเลยนะครับ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับ มีเพาใส่ของซ้ายขวานะครับ คันนี้นะเป็นรถที่ practical มากๆนะครับ ตอบโจทย์หลายๆอย่างนะครับ ได้ ISOFIX สองซ้ายขวาเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ สบายๆเลย ใครมีลูกทารกเด็กเล็กนะครับ คันนี้ตอบโจทย์อีกนะครับผม ในราคาแค่ สามแปดแปด นะครับ ผมบอกแล้วว่าคุ้มมากนะ ผมพาไปดูสภาพโครงสร้างรถยนต์นะครับ ว่าโดนชนมาไหม โดนอุบัติเหตุมาไหมครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์แท้ๆเพียงแค่ แปดหมื่นสามพัน โลนะครับ ผมวิ่งเฉลี่ยต่อปีเพียงแค่ เก้าพัน โลนะครับ วิ่งน้อยมากๆเลยครับ มาครับ เดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างรถกันเลยนะครับ ว่าโดนชนมาไหมโดนอุบัติเหตุมาไหมนะครับ ดึงมาให้ดูนะครับที่ driver seat by คนขับนะครับ เม็ดอาร์คกลมแบนเรียบนะครับ ไม่โดนอะไรมาแน่นอนนะครับ มาดูที่หลังขวากันต่อเลยนะครับ ที่นี่เราเปิดโปงให้ดูทุกจุดนะครับ แบบเรียวๆนะครับ ไม่หมกเม็ดกันนะครับผม นี่ครับเปิดมาเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมเดิมจากโรงงานนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับแสดงว่าเกรดดีของดีแน่นอนครับ ไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับขอไปพาไปดูด้านซ้ายกันต่อครับ มาเลยครับมาดูหลังซ้ายกันต่อนะครับ ไม่มีการโดนอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ ซื้อรถไม่แถมพระไม่แถมผีนะครับ แถมความจริงใจอย่างเดียวนะครับ มาดูที่บานสุดท้ายนะครับ หน้าซ้ายกันเลยนะครับ เราเปิดให้ดูทุกคันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโดนอะไรมาเราก็บอกตรงๆนะครับ ไม่มีการหมกเม็ดกันไม่โกหกกันนะครับ คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่โดนอะไรมาแน่นอนนะครับ เดิมทุกคันเดิมเดิมทุกบานนะครับ ผมสวยงามมากๆไปดูสภาพใต้ห้องเครื่องกันต่อครับ มาดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมาดูที่คานหน้ากันก่อนนะครับ คานหน้าไม่เคยโดนอะไรเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่เดิมๆเดิมๆจากโรงงานครับกลมแบนเรียบนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คตรงนี้ก็เดิมนะครับ ด้านขวานะครับไหลมาดูที่ซุ้มหัวโช้คด้านหน้าขวานะครับ คิว ซี อยู่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็น็อตในเดิมๆเลยนะครับ แต่ว่าน็อตฝากระโปรงถอดมานะครับ ตรงนี้เพราะว่าเจ้าของเก่านะครับ มีประกันติดรถนะครับ ไปเก็บสีฝากระโปรงนะครับ ผมแต่ว่าน็อตจุดอื่นนะครับ ตรงอื่นซอกในซุ้มหัวโช้คตรงนี้ไม่เคยถอดมาเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ แล้วก็เรามีแผ่น plate ให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่าเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ น็อตทุกอย่างไม่เคยโดนถอดเลยนะครับ เราได้เครื่องของนิสสันเป็นระบบไฮบริดนะครับ เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ บอกเลยว่าใช้ได้ดีแน่นอน ระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ smooth smooth กันเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของแผ่นกันร้อนที่มีมันลุ่ยๆขาดๆเนี่ยแสดงว่ารถไม่ได้มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผม สติ๊กเกอร์แอร์คอนอยู่ครบ Caution Attention อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆตะเข็บเดิมๆนะครับ คันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าไม่เคยโดนอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ รอบคันนะครับ สวยจัดๆเลยครับ สรุปกันเลยนะครับ เจ้า X-Trail Hybrid คันนี้นะครับ ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ หรือใครสนใจซื้อสดนะครับ ผมจ่ายราคาสดเนี่ยไม่ต้องเสีย แวต เพิ่มเติมภาษีเพิ่มเติมอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ คันนี้ราคาไหนราคานั้นเลย สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาตกจากป้ายแดงเยอะมากๆนะครับ ย้ำแล้วก็ใครสนใจผ่อนนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ และที่นี่เราก็รับประกันด้วยนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ หากพบเจอที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับเรากล้าซื้อคืนราคาเต็มทุกคันเลยนะครับ ใครสนใจจะ X-Trail คันนี้นะครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาโดยตรงนะครับ เดี๋ยวมีทางแอดมินดูแลคุณแน่นอนครับ